โอ้โหคิด
สวัสดีครับ วันนี้โอ้โหคิส จะพามาเล่นเกม Coloring and Learn นะครับ เป็นการฝึก ระบายสีของน้องๆหนูๆกัน ตัวเกมก็จะมี ให้เราระบายสีได้หลายรูปแบบ นี่เลยนะครับ สามารถเลือกได้เยอะเลย ว่าจะระบายเป็นแบบ อะไร มีเกมมินิเกมให้เล่นด้วยนะครับ ด้านล่าง โอเค เรามาลอง ระบายสีกัน ไป เห็นไหมครับ มี หลายอย่างให้เลือกเลย เป็นตัวเลข เป็นสัตว์ เป็นพืช เป็นของเล่นอะไรเงี้ยนะครับ นี่เป็นนักดับเพลิง มีไดโนเสาร์ด้วย มีรถ โอเค เรามาเบสิกเลย Animals <laughs> ระบายอะไร นี่เลยครับ เอาแมวแล้วกัน Sea Cat แมว นี่ด้านซ้ายก็จะเป็นสี มีสีให้เราเลือกนะครับ ว่าจะเป็นสีอะไรบ้าง โอ้ มีหลายสีเหมือนกันเลย มีสีน้ำด้วย มีแบบสีน้ำ สีไม้ สีเทียน ค่อนข้างหลากหลายครับ นี่เรา ลองสีไม้แล้วกัน แมวสีอะไรดี ลองแมวสีเทาดูก่อน อ๋อ ก็จะเป็นอย่างนี้ ลองสีน้ำดู แล้วสีเทียน สีเทียนก็จะออกประมาณอย่างนี้ โอเค งั้นเรามาลองสีน้ำกัน ปึ๊บปึ๊บ โอเค สีน้ำก็จะดูแบบ ก็จะดูเหมือนสีน้ำอะนะครับ <laughs> ไม่รู้จะบอกยังไง มา เราจะเอาแมว สีเทากัน เรามาระบายแมวสีเทา ฟึบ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  นี่ลำตัวเป็นสีเทาเลย หางสีอะไรดี หางสีนี้ อ๋อ นี่ครับ กดแบ็กกลับได้ด้วย อันนี้คืออะไรนะ อ๋อ ใส่พวกรูปนี่ได้ด้วย อ๋อมีลบ โอเค เราระบายต่อให้เสร็จ นี่ โอ้ เดี๋ยวสีหางเกิน นี่เราแมวมีจุดดำ นี่ แมวลายจุดครับ นี่ เอาหัวสีอะไรดีนะ นี่ นี่ โอ้โห หน้าดำ <laughs> หน้าออกสีเทาๆนะครับ โบ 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 นี่โบสีชมพู โอ้โห ดูเละเทะเลยตอนนี้ นี่ตรงปาก <laughs> สีนี้โอเคครับผม นี่เนี่ย เรียบร้อยแล้ว โอ้ มี capture ด้วย อ๋อ สามารถเซฟรูปได้นะครับ ลงเครื่อง โอเคเลย เป็นการระบายสีให้น้องๆหนูๆได้เล่นกันสนุกดีครับ เราไปดูอย่างอื่นสิ ก็จะมีรูปสัตว์ให้เยอะแยะ อ้าว เมื่อกี้ นี่เราติดตรงนี้ไว้ อ้าว หายไปแล้ว อันนี้ครับ นี่รูปดาวตรงนี้ มันคืออะไรนะ ให้เราใส่อ๋อ อ๋อ เป็นเหมือน อีโมจิ ให้เราแทรกเข้าไปในรูปได้ โอเคเลย มีอะไรให้เล่นค่อนข้างเยอะอยู่ครับ หลากหลายด้วยครับ มีมินิเกมให้เล่นด้วย ลองอันนี้ครับ อ๋อ โอ้ อันนี้ดีเลย โอเค ไว้เดี๋ยวเราวันหลัง เรามาลองเล่นกัน โอเคครับผม สำหรับ EP นี้ โอ้โหคิสขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ